แม่อ้วนคนนี้ทุกครั้งที่ป่วยไข้จะมีทรงธรรมสถาผลเป็นผู้ร่วมเดินทางตลอดมา มีบุตรสาวสองคนดังนี้ 1. นางธนิการเรธมินอายุ 38 ปี 2. นางสาวกัลยากรเรธมินอายุ 37 ปี ในบั้นปลายแห่งชีวิต นพนันท์ขวัญประภา เขามีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนครับ สมชายเพชรสงครามหยอยท่ายาง ไปเช่าแฟลตอยู่แถวแถวหลังไปรษณีย์ใกล้ๆสามแยกไฟฉาย ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นหลายปีต่อมาครับ ทรงธรรมสถาผลก็พาไปเช่าคอนโดอยู่ที่หมู่บ้านพระปิ่นสามจังหวัดนนทบุรีจวบจนทุกวันนี้ รางวัลแห่งเกียรติยศของชีวิตของเขาที่ได้รับ ปีพ.ศ. 2542 ได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดโดยสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และในเพลง อยู่กับความผิดหวังที่ได้รางวัล ปีพ.ศ. 2552 ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น สาขาวรรณศิลป์ จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม มอบโดยพลเอกพิจิตรกุลวณิช ปี 2553 ได้รับโล่เกียรติยศ งานวันกตัญญูครูเพลงครั้งที่หนึ่ง จัดโดยสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทยและกระทรวงวัฒนธรรม ช่วงท้ายปลายชีวิตของนพนันท์ขวัญประภา และเพื่อนๆนั่นก็คือ รายนามที่ผมได้ประกาศไปเมื่อสักครู่ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ เมื่อปลายปี 2562 นพนันท์ขวัญประภาป่วยเป็นโรคลำไส้ จึงได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีวิชัย สามแยกไฟฉาย แพทย์ตรวจพบว่ามีเนื้อร้าย จึงได้ทำการรักษาด้วยวิธีผ่าตัด จนอาการดีขึ้นเหมือนจะหาย จึงได้ออกจากโรงพยาบาลไปอยู่บ้านแถวแถววัดโพเรียง ถนนจรัญสนิทวงศ์ โดยมีภรรยาและลูกๆคอยดูแล ต่อมาเมื่อร่างกายแข็งแรงดีแล้ว กลับไปอยู่บ้านที่หมู่บ้านพระปิ่นสามเหมือนเดิม โดยมีทรงธรรมสถาผลคอยไปมาหาสู่ดูแลอยู่เป็นประจำ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ อันที่จริงเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีเรา เพิ่งจะมามีเราเมื่อไม่นานนี้ และอีกไม่นานก็จะไม่มีเรา แต่ก่อนที่จะไม่มีเราจงเร่งสร้างแต่ความดีก่อนที่จะไม่มีเรา ปี 2565 อาการของท่านกลับมากำเริบอีกครั้ง จนต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางใหญ่ มีภรรยาและลูกคอยดูแล คราวนี้แพทย์จะทำการรักษาด้วยวิธีให้คีโม แต่นพนันท่านปฏิเสธการรักษาด้วยวิธีนี้ จึงเลือกที่จะกลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านด้วยวิธีธรรมชาติและสมุนไพร ท่านบอกว่าอยู่ได้แค่ไหนก็แค่นั้น เมื่อถึงคราวจะตายก็ให้มันตายไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องยื้อไม่ต้องฝืน ทำใจได้แล้ว ท่านจึงรักษาตัวอยู่ที่บ้านเรื่อยมา และเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน เพื่อนพ้องน้องพี่จัดงานช่วยต่อลมหายใจนะครับ ต่อลมหายใจที่วันที่ 30 พฤศจิกายน เราจะดูแลกันในวันที่มีลมหายใจ ดีกว่ามายืนไว้อะไรในวันที่สิ้นลม ชาวคณะสายันสัญญาได้ช่วยเหลือที่ใบหยกพลาซ่าท่าพระของอ้ออังคีนัน โดยประสานงานของอ้ออังคีนัน ใหม่สมรักผมแสนรักเมืองโคราช ดร.อภิชาระยับศรีหรือดร.ช้างคนมีน้ำใจ นักดนตรีกว่าร้อยชีวิตร่วมด้วยช่วยกัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 ท่านมีอาการหายใจไม่ออก ภรรยาและลูกนำส่งโรงพยาบาลบางใหญ่ แพทย์ตรวจพบว่าท่านมีโรคแทรกซ้อน 3 โรค 1. ปอดติดเชื้อ 2. ปัสสาวะอักเสบ และมีเลือดออกในกระเพาะอาหาร แพทย์ได้ทำการรักษาและคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แต่คราวนี้อาการของท่านหนักมาก มีแต่ส่งกับสุด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ อนิจจาวัตสังขารา เมื่อเวลา 21:55 น.ของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 นพนันท์ขวัญประภา จากพวกเราไป เมื่อลมหายใจหยุดก็สิ้นสุดการเดินทาง บัดนี้นพนันท์ขวัญประภาอายุ 71 ปี 8 เดือน เขาได้จากพวกเราไปแล้วครับ ปิดตำนานชีวิตนักร้องในตาฝันนักประพันธ์ในตาโศก ตำนานความอกหักหรือคัมภีร์เพลงอกหัก ญาติมิตรเพื่อนพ้องน้องพี่ในสังคมเพลงแห่งนี้ เศร้าโศกเสียใจ ขอส่งดวงวิญญาณของนพนันท์ขวัญประภา สู่สวงสวรรค์ชั่วนิรันดร
โอกาสนี้เรียนเชิญนางสาวชาตการเรธมินได้กล่าวคำไว้อาลัยขอเรียนเชิญครับ
กราบสวัสดีค่ะ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉัน ขออนุญาตเป็นตัวแทนลูกๆทั้ง6คน จาก3ภรรยาของพ่อ กล่าวคำไว้อาลัยแด่คุณพ่อนะคะ หากย้อนเวลากลับไป เชื่อว่าลูกๆทุกคน น่าจะมีความทรงจำวัยเด็กคล้ายๆกัน นั่นก็คือ พ่อมักไม่ค่อยได้อยู่กับเราเท่าไหร่ จะเจอกันบ้าง ก็บางครั้งบางคราวเท่านั้น แน่นอนว่าพวกเราทุกคน ล้วนเติบโตมาด้วยการเลี้ยงดูจากแม่ และญาติพี่น้องเป็นหลัก จนบางครั้ง เราก็ตั้งคำถามในความไม่สมบูรณ์ของครอบครัว แต่ครั้นเมื่อเราค่อยๆเติบโตขึ้น อายุมากขึ้น มีประสบการณ์ต่างๆ ทั้งดี ทั้งร้าย ผ่านเข้ามาในชีวิตมากขึ้น เราก็เข้าใจได้ว่า การประคับประคองชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์ บางครั้ง มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะทำได้ คนเรานั้น บางครั้งก็ตัดสินใจถูก และในบางที ก็ตัดสินใจผิดได้ ไม่มีคนไหน จะทำถูกไปเสียหมด และไม่มีคนไหน ทำผิดไปเสียหมดทุกอย่างเช่นกัน นับตั้งแต่วันที่พ่อล้มป่วย จนกระทั่งเสียชีวิต ช่วงเวลานั้น เป็นช่วงเวลาที่ค่อยๆเปลี่ยนทัศนคติของพวกเรา ให้กลับมาเข้าใจในชีวิต และมองพ่อ ในแบบที่พ่อเป็นมากขึ้น ความทรงจำไม่ดี ค่อยๆถูกลบลืมไป ความทรงจำดีๆค่อยๆเข้ามาแทนที่ ภาพที่เราเห็นตรงหน้า ไม่ใช่นักแต่งเพลงผู้ยิ่งใหญ่ แต่คือ ชายชราคนหนึ่ง ที่กำลังนอนป่วยเจ็บป่วยอยู่ และชายชราคนนั้น คือพ่อเรา และในที่สุด ลูกๆก็มารวมตัวรวมใจกัน เกาะขอบเตียงโรงพยาบาล พูดร่ำลา พ่อด้วยความรัก ให้อภัยกันและกัน และร่วมส่งพ่อไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยใจที่สงบ ในวัยเด็กของเรา เราเคยคาดหวังต่างๆนานาจากพ่อ แต่ถึงตอนนี้ เราเชื่อว่า ลูกๆทุกคน ไม่คาดหวังอะไรจากพ่อแล้ว เพราะจริงๆแล้ว ชีวิต เลือดเนื้อ สติปัญญา ที่เรามีทุกวันนี้ คือสิ่งสำคัญที่สุด ที่พ่อมีให้เรา แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ที่เรา จะใช้มัน สร้างชีวิต ในวิถีทางของเราต่อไป ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ซึ่งโอกาสนี้ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพเป็นช่วงเวลา อีกหนึ่งช่วงที่สำคัญยิ่ง เรามาน้อมรำลึกถึง คุณ ผลงาน แล้วก็ความภาคภูมิใจที่ท่านอาจารย์นพนันท์ขวัญประภา ได้สร้างไว้ในโลกใบนี้ ผ่านการถ่ายทอดจาก ท่านชนันชนสำริดบุญกุล ผู้ที่เคารพศรัทธาและ น้อมรำลึกถึงในคุณของอาจารย์นพนันท์อยู่ตลอดเวลา โอกาสนี้ขอเชิญครับ
เห็นกันอยู่เมื่อเช้า สายตา สายยังอยู่สุขสบายบ่ายม้วย บ่ายยังรื่นเริงใจ เย็นดังชีพแขน เย็นยังอยู่หยอกลูกด้วย ค่ำม้วยอาสา พระคุณเจ้าที่เคารพ ท่านประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ความสัมพันธ์กระผมและท่านครูนพนันท์ขวัญประภานั้น มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง ในชั้นต้น สมาคมชาวศรีสะเกษจัดงานศรีสะเกษสัมพันธ์ ท่านได้เดินทางไปร่วมงานที่จังหวัดศรีสะเกษ นำโดยพี่ชายที่แสนรัก มีนามองค์กรว่าแสนรักเมืองโคราช เจ้าพ่อคนดังในอีสาน น้ำใจงาม พาครูร่วมงานมาทุกๆครั้ง และด้วยเหตุนี้ กระผมได้ เขียนกลอนมาเพื่อ อำลาอาลัย แต่ความผูกพันความใกล้ชิด หากกระผมจะเป็นผู้อัญเชิญนั้นคงไม่สง่างามเท่ากับครอบครัวสายันสัญญา กระผมจะถือโอกาส